สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์จ้าดาวโจนส์รอบปกติเนาะแนวทางวันที่สาม ค่ำคืนของที่สามเดือนเจ็ดจ้า เดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ามื้อนี้มาพบกับแนวทางของไอ้จอยตามเคยเนาะ สำหรับผล ดาวโจนส์ของวันที่สองจ้า สำหรับวันที่สองดาวโจนส์ของเฮาเลขเด่นให้เด่น หนึ่งกับสามวิ่งลูดจ้ะสำหรับผลสี่เก้าสี่หลังหนึ่งเจ็ดโอ้โหบรินี้จากเจ็ดเลยเนาะวันที่หนึ่งมาเบิ่นเจ็ดเจ็ดบนเมื่อนี้มาสี่เก้าสี่หนึ่งเจ็ดหลังสำหรับหนึ่งเจ็ดของเฮาจับคู่เสียดไปเนาะโอ้โหถึงหนึ่งหกอย่างว่าสิบ่เอาหนึ่งสองแล้วนะเนี่ย หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกมาหนึ่งเจ็ดสำหรับสามมีสามเจ็ดแต่หนึ่งเจ็ดบ่ได้จับให้เนาะ มาหนึ่งเจ็ดบรินี้จากเจ็ดเลยจ้ะ สำหรับแนวทางของเฮาเข้าเด่นหนึ่งรูดหนึ่งจะใส่วิ่งใส่รูดยิบจับหนึ่งไปวิ่งไปรูดได้หลังตรงๆหนึ่งเจ็ดจ้า สำหรับวันที่สามมื้อนี้ตามต่อจะสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของเฮาเนาะ เอาก่อนสิไปรับชมแนวทางคือเป็นล่างๆแบบนี้ล่ะก่อนสิไปรับชมแนวทางฝากด้วยละกันเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะจ้ะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆเนาะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจ้ะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้ะสำหรับแนวทางที่ลงให้มีหลากหลายแนวทางจะหุ้นนี่คือ หุ้นหางเสียงหุ้นดาวโจนส์ฮานอยลาวพัฒนารัฐบาลไทยจ้ะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของเฮาที่ผ่านมาเนาะวันที่หนึ่งโอ้โหปังๆกันเลยทีเดียวเนาะ สำหรับผลสรุปรอสรุปกันอีกทีคือมือลงแนวทางเนาะสำหรับแนวทางของแอดจอยจะติดตามรับชมได้แค่ผ่านทาง YouTube อย่างเดียวจะช่องทางเดียวเลย YouTube จอยพารวย Channel เนาะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เอฟ ซี ท่านใดสนใจแนวทางก็ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้รอเนาะจะเพื่อรอรับการแจ้งเตือนเวลาที่แอดจอยลงแนวทางใหม่ๆให้เนาะจะเพราะว่าจอยบ่มีกลุ่มแล้วก็ บ่มีรายใดๆทั้งสิ้นจ้ะรับชมผ่านช่องทาง YouTube ได้โดยตรงจ้า ฝากด้วยละกันเนาะ สำหรับมื้อนี้ลุ้นกันต่อจะสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์โอ้โห สำหรับหุ้นดาวโจนส์ของเฮาเนาะ สำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์มื้อนี้ได้เลขเด่นโตเก่า สิบ่ได้หนีจากเจ็ดเลยบ่เนี่ย สำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์มื้อนี้เลขเด่นให้เด่นสี่กับเจ็ดจ้าโอ้ เด่นโตเก่าเลยตัวนี้ วันที่สองนี่ มาสี่เก้าสี่เนาะ วันที่สองมาสี่เก้าสี่ล่างหนึ่งเจ็ด มือนี้ได้เด่นสี่กับเจ็ดแต่ว่าแนวทางมื้อนี้หูซึกว่าสี่ส้นนักเจ็ดส้นนักเด้อจะสิมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นเนาะจะเจ็ดนี่ก็มาสองมือติดสามมือติดแล้วเนาะ หาตามสูตรจ้ะ คำนวณให้ตามสูตรลงให้ตามสูตรอธิบาย ผลตามสูตรจะปะเข่าก็คือเข่าหลุดก็คือหลุดเนาะจ้ะบ่ว่ากัน สี่กับเจ็ดวิ่งลูดจะใส่วิ่งใส่ลูดก็เฮามักตัวใดชอบตัวใดถ้ามักถ้าชอบกันนำไปวิ่งไปลูดได้เนาะมื้อนี้ เจ็ด สูตรเก่ากับสูตรใหม่โซนกันสี่กับโซนกันทั้งสูตรเก่าเอง อือคอยมาปังๆละกันเนาะ บางเถื่อบางครั้งโซนละกันแล้วก็มาโซนกันแล้วบ่มาก็มีเด้อ สำหรับเด่นสี่มนุษย์สี่จับคู่สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด เมื่อวานมาสี่เก้าตัวเดิมนี่บุคอจับเลยจ้ะ สี่ แปด สี่ศูนย์ มือนี้มีสี่ศูนย์อยู่ตัวประกบคู่สำหรับเด่นเจ็ด เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งนี่มาแล้วเนาะเอาเจ็ดหาจะพอตัวประกบคู่มีเจ็ดหา มีเจ็ดหามีเจ็ดหนึ่งแต่เจ็ดหนึ่งตัวเก่าขอตัดออกไปละกันเจ็ดสอง เจ็ดสาม สำหรับตัวเน้นจ้า เด่น สี่สี่สามสามเบิร์ดเลขเด่นอ้าว เบิร์ดเลขเด่นสี่สี่กับเจ็ดเจ็ด เจ็ดนี่ส้นกันนักกว่าสี่เพราะฉะนั้นขอเน้นไปเจ็ดเจ็ดละกัน ระวังเบิ้ลไว้ด้วยละกันเด้อจำเบิ้ลนี่สี่ส้นนักเจ็ดส้นนักเลขเด่น ไปทางเลขเบิ้ลเลยตัวนี้ สี่เจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดห้ากับ เจ็ดเก้าละกันจ้ะสำหรับเจ็ดเก้าถ้ามักถ้าชอบกับหัวได้เนาะถ้ามักถ้าชอบกับหัวไว้บ่เสียหายเนาะเจ็ดเก้าเจ็ดหกจ้ะเพราะตัวประกบคู่ของไอ้จอยมื้อนี้เจ็ดนี่มีเจ็ดหกหกเจ็ดอยู่จ้ะ แต่จับให้ บ่ได้สำหรับเจ็ดหก เพราะว่าบ่ค่อยมักเลขพี่น้องสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของเฮามื้อนี้ตามนี่เลยจ้ะสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้คอยมาปังๆเด้งๆละกันแล้วคอยมาตัวเน้นตัวจอละกันเนาะจะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะมีตัวมักตัวชอบคอยตามจากขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจากสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า